สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันครัวเตาฟืนไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะคะ ที่จุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวเขาค้อ มีหมอกบางๆนะคะทุกคน มีหมอกบางๆ อยู่ตรงสะพานจุดชมวิวนะคะ บรรยากาศมาเก็บบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่ค่ะสะพานจุดชมวิว มันเป็นวันหยุดช่วงวันหยุดยาวนะคะ นักท่องเที่ยวเลย พอดีว่าฝนตกมันเลยมีหมอกบางๆ หมอกยังไม่ทันขึ้นนะคะ น่าจะสายๆอีกสักหน่อยนั่นแหละ พอดีกำลังจะขับรถกลับฟาร์มนะคะ ก็เลย แวะถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆให้เพื่อนๆได้ดู ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน นู่นค่ะ ไกลๆนู่น หมอก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวก็แวะมาได้เลยนะคะ ช่วงนี้หมอกเยอะ หมอกหนาทุกวันเลยค่ะ ยังทันอยู่นะคะ สำหรับวันหยุดยาว บรรยากาศ เช้าๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ